พี่น้องเอ้ย จะ เบิ่งพี่น้อง แฝดเลย อันนี้
มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง สองฝั่งทางนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดจ้า ดูบรรยากาศบ้านป้าอยู่เยอรมันจ้า ครึ้มครึ้ม อากาศหนาวหนาวจ้า อุณหภูมิเดี๋ยวนี้จะอยู่ที่ 3 องศา 4 องศา 5 องศาจ้า ฝนตกแทบทุกมื้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง ว่าสิออกมาแต่เช้านี่หมอกหลายหลายมื้อเช้าเนาะจ้า ก็เลยออกมาสายแหน่ ตอนนี้ก็จะ 10 โมงเช้าแล้วจ้าพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง ลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้สิได้เห็ดผึ้งหลาย <laughs> ผึ้งหวานหลายบ่เนาะจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคน พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันกับป้ายุ ลุงจอดจ้า มื้อนี้ลุงจอนหยุดเลยพามาพี่น้อง โอ้ย ลุ้นไปนำกันจ้า มื้อนี้สิได้ สิหมานเห็ดผึ้งหวานบ่เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่งเข้าป่ามา ไปจ้าพี่น้อง ลุยไปนำกัน ดอกแรกแหกหมานจ้า มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้อีกดอกแล้วจ้า ว้าย อุ้ย ถากหน่อย สวยๆเลยจ้าพี่น้อง ป๊าด ขาแน่นปึกเลยเบิ่งเนี่ย งามๆเลย สุดยอดเลย เกาลัก เห็ดผึ้งเกาลักก็มีเนี่ยแหม
ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกๆกำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า ลุยเก็บเห็ดนำกัน ฟ้าวเก็บเปียพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนสิตกห่ำจ้า <laughs> ฝนตกแทบซุมื้อซุมื้อนะจ้าพี่น้องเอ้ย ป้าอยู่ไปเก็บเห็ดอันที่ปั่นจักรยานไปบางเทื่อนี่ ฝนตกห่ำทางนี่จ้าพี่น้อง บางเทื่อเข้าบ้านนี่เปียกจ้าพี่น้องเอ้ย
สองดอกนี่อย่างงามเลย แฝดพี่น้องเอ้ย พูดอะ สวยๆเลยจ้ะ ไปต่อพี่น้อง เบิ่งใหม่ๆกับเห็ดพี่น้องเอ้ย อันเห็ดนางฟ้าจ้ะพี่น้อง เห็ดนางฟ้าเบิ่งแหน่ เอาไปต้มยำ ไปซุปแซ่บจ้ะเนี่ย พูดอะ เห็ดนางฟ้าหน้าหนาวเริ่มออกแล้วจ้าพี่น้อง เนี่ย Ich mach Abschied, ne? Weil es ist schon grün. พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าได้หลายปานใดจ้าพี่น้อง มื้อนี้พอแล้วคลิปนี้จ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดครับ
ได้บ่ ไปดู โอ้ย ได้เห็ดผึ้งหวาน
Da ist noch, aber die kannst du
ได้มั้ย
ganz matschig.
ได้มา FC ผมไหม ปาดพี่น้อง ลุงจอดก็ได้อยู่ เห็ดผึ้งหวานเพิ่น
Das habe ich kaum erkannt.
โอ้ย ตุปุกอยู่
Besser.
เบิ่งป่าไม้พี่น้องเอ้ย มองทะลุไปฮอดไสเลยจ้าเดี๋ยวนี้ <laughs> จ้า ปวดพี่น้อง มองสอดปดเลย ป่าเห็ด โอ้ย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ได้แต่ดอกจ้า มึง พูดอะ ทากแทะขาไปครึ่งนึงเลย สวยไหมจ้าพี่น้อง งามเลยจ้า อีกดอกจ้า ตั้งเธอเลย เห็ดผึ้งหน้าหนาวนี่ อุ้ย อันดอกใดนี่ มีแต่ฮอยถากแทะนี่พี่น้อง จ้ะ ผึ้งหน้าหนาว ดอกนี่ ว้าว นี่อีกดอกจ้าพี่น้อง ป๊าด ขาวจูนพูนเลย สวยเลยจ้า ป๊าด พี่น้อง พูนดอกหนึ่งแม่พี่น้องเอ้ย ตุโมะอยู่ อย่างสวยเลยจ้า โอ้ย พี่น้อง ป๊าด ตื่นเต้นเด้อบัดนี้ ตื่นเต้นอย่างคักเลย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย สวยไหมจ้า ว้าว โอ้ย อยากได้รุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เต็มตะกร้าเร็วๆ ออกป่าเร็วๆ ก่อนฝนสิตกค่ำนะจ๊ะ อ่ะ ระวังเด้อลุงจอดเอ๋ย ขอนไม้เปียกๆ ระวัง <laughs> ลื่นเด้อนั่น ป๊าด พี่น้อง พุ้นน่ะ ขอนไม้อย่างยาวเลยจ้ะ ป๊าด พี่น้อง <laughs> โอ้ย อยากฮ้องลั่นป่าแต่เด้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนมาจ้ะ ปืดปืดปืด โอ้ย ป๊าด โธ่ นี่ไง กูดไว้ซะ พี่น้อง ยังให้ลุงจอดตัดขา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฟลุกอย่างคักเลยมื้อนี้ โชคดีคักเลย ได้เห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวสิเก็บมาร่วมๆกันเนาะจ้าพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องดอกนี้แฮงคัก ดอกนี้แฮงคัก ว้าย อยากกรี๊ดลั่นป่าเลยบัดนี้ แต่เสียงดังบ่ได้ติดถนนจ้ะพี่น้อง ป๊าด โอ้ย ว้าว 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 นี่ ป้ายุสิเอาดอกไปอบจ้ะ ไปอบหอมหอมพี่น้อง ว้าว นกเมีย ป๊าด พี่น้อง พุ้นอะ พุ้นอะ เป็นกอเป็นเหงาเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นอะ โอ้ แม่วีสเวฟ
Hier, hier, hier. Da ist ein Nest hier. Noch mehr.
ลูกยอด
Hier noch einer.
พุ้นอะพี่น้องเอ้ย พุ้นอะ เนี่ย
Eins, zwei, drei, vier, fünf.
แยกซ้ายแยกขวามีแต่เห็ดเท่านี้พี่น้อง ปืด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 กันเลยจ้ะ โอ้ อันนี้อยู่ใต้ขอนไม้ ป๊าด อันนี้สิได้บ่บุจ้ะพี่น้อง ใต้ขอนไม้ โอ้ หัวหลุดแล้ว โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย This is Maroon. มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้มาเจอหมู่เห็ดเบิ่งพี่น้อง แฝดเลย
Die letzte Woche ist schön.
Hm?
Die letzte Woche ist besser, also das ist schon super.
ดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอกนั่นแฮงคัก นะ พี่น้องเห็นบ่ ปาด งัดเลยบัดนี้ โอ้ย <laughs> งัดเอา งัดเอาบัดนี้ เก็บรัวๆ มันๆ เลยมื้อนี้จ้าพี่น้องเอ้ย Bei das ist อันนี้ พี่น้อง มึงพี่น้องเอ้ย ป๊าด จักดอกนี่ ห้าดอกเลยบัดนี้ ปืดปืดปืด ห้าดอกเลย อ๋อ นี่ โอ้ย งัดเอา งัดเอาให้เนี่ย ได้ละ อะไรอีกพี่น้อง ทางนี้ เปิด โอ้ย ดอกนี่ ดอกนี่คือสิบ่ได้แล้วล่ะจ้ะ คือสิได้แต่ดอกบ่นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บร่วมกันก่อนนะจ๊ะ ป๊าด เห็ดผึ้งเกาลัดกะตุ่มเลย มาเจอหมู่เห็ด เห็ดผึ้งหวาน หมู่เดียวได้ล้นตะกร้าเลยจ้าพี่น้องเอ้ย เอาเมือบ่หมดเลยนี่ เป็นตาสะออนบ่จ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โชคดีฟลุกอย่างคักเลย มาเจอหมู่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัดหม่องนี้ก็ดอกสวยๆ พี่น้อง ไปคุณน่ะพี่น้อง จ้ะ เบิ่งหม่องเดียว เห็ดหม่องเดียวที่จ้าพี่น้องเนี่ย พุ้นล่ะ
โอ้ย ฟลุกคักจ้ะพี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดเป็นหมู่ บ่คิดว่าเห็ดผึ้งหวานเขาสิออกหลายปานนี้เนาะจ้า มาเจอโดยบังเอิญนี่จ้าพี่น้อง หม่องนี้ก็เดินเป็น 10 รอบแล้ว บ่เคยได้เห็ดผึ้งหวานจักเทื่อเลยจ้า มาลุ้นว่าสิได้เห็ดสู่ดอกบ่จ้าพี่น้อง ตัดขาเบิ่งว่าข้างในเขาสิแมงบ่เนาะจ้า เพราะว่าเห็ดบางดอกนี่ก็แมงเจาะจนนั่นนี่จ้าพี่น้อง ป้ายุเก็บมานี่ หาเทื่อขาเขาแมงได้ดอกเขาเนาะจ้า ป้ายุสิเอาไปอบแหมจ้า สิเอาไปอบแล้วก็สิเอากลับเมืองไทยนำนะจ้าพี่น้อง โชคดีโดยบังเอิญจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดมื้อนี้ ว่าสิพากันเดินไปอีกทางหนึ่งเด้จ้ะ ลุงจอดก็เลยว่า เอ้า ไปทางนี้ ทางนี้เฮาบ่ทันได้ไปโดนแล้ว ว่าซั่นว่า ลุงจอดเดินมาตำหมู่เห็ดเลยแหมจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนบ่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานก็กลับมาออกอีกแล้วแหมจ้ะพี่น้อง โอ้ย ออนซอนแฮง ทั้งเก็บเห็ด ทั้งตื่นเต้น ทั้งออนซอนมาเจอแบบนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย
ปาด เบิ่งดอกนี้ ดอกนี้ก็แมงแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ
Steinpilz. Und noch einer. Zwei.
เดี๋ยว
Aber das ist Steinpilz, ein heller.
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นั่นบ่ได้แล้วจ้ะ โอ้ย เบิ่ง แมงเหรอ ป้าอยู่ว่าสิเอาไปอบแห้งแหมพี่น้อง บ่ได้ซ้ำจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันบ่ได้สู่ดอกเด้จ้ะ เก็บมาหลายซื่อๆ จ้ะเนาะ เบิ่ง คัดเอา ดอกใดได้ก็เอาเนาะจ้ะเนาะ ดอกใดบ่ได้ เฮาก็เอาไว้นี่นะ โอ้ เห็นไหมจ้ะนี่ แมงอะ โอ้ย นั่นบ่ได้แล้วจ้ะ บ่ได้แล้ว ดอกนี้คือสิได้อยู่จ้ะนี่ นี่ดอกนี้ก็แมงนะ โอ้ บ่ได้แล้วพี่น้อง ได้แต่ดอก บ่ได้แล้วจ้ะ ดอกนี้ก็บ่ได้แล้ว มึง ได้แล้ว ดอกนี้ได้อยู่ ได้แต่ดอก เห็ดมื้อนี้ฟลุกคักจ้ะพี่น้อง พอแล้วสำหรับคลิปนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เข้าป่ามาแป๊บเดียวจ้ะ มาเจอหมู่เห็ดผึ้งแหมจ้ะพี่น้อง วันนี้สิเข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้วมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า